วันนี้เราจะมานำเสนอ
พลูด่าง ชื่อภาษาอังกฤษคือ Devil Ivy ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมี 5 คนได้แก่ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอินทิราชนะหารเลขที่ 27 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนภาวดลเลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์สุขบลเลขที่1ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงรุชนีโกษาแสงเลขที่ 23 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอวิการักษาเลขที่ 25 ค่ะ
ต้นพลูด่างเป็นพืชไม้เลื้อยเกาะใบเลี้ยงคู่ ใช้สำหรับตกแต่งภายในบ้านบริเวณบ้านตามสถานที่ต่างๆ ความเชื่อเกี่ยวกับ ต้นไม้มงคล พลูด่างเป็นไม้ ใช้ฟอกอากาศนำโชคมาให้แก่ผู้ปลูก นิยมตั้งไว้บนโต๊ะทำงานค่ะ
ส่วนประกอบของต้นพลูด่างนะคะ ลักษณะใบของลำต้น ลำต้นตรงและกลมเลื้อย ใบ มีใบประกอบ มีใบย้อย เป็นวงรีคล้ายรูปหัวใจ ดอกไม่มีดอก รากเป็นรากอากาศค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูก 1. กระถาง 2. ดินปลูก 3. ขุยมะพร้าว 4. กรรไกรตัดกิ่ง 5. ฮอร์โมนเร่งราก 6. บัวรดน้ำ 7. กิ่งพันธุ์ดี ต้นพลูด่าง วิธีปฏิบัติโดยการปักชำ 1. เลือกกิ่งพันธุ์ดีไม่มีโรคและแมลง 2. กรรไกรตัดกิ่งตัดโคนเฉียง 45 องศา จุ่มฮอร์โมนเร่งราก 3. เตรียมวัสดุปลูก 4. นำส่วนโคนกิ่งที่ตัดไว้ปักชำลงในวัสดุปลูกที่เตรียมไว้ประมาณ 3 นิ้ว กดวัสดุปลูกให้แน่น กับกิ่งที่ปักชำ 5. รดน้ำลงวัสดุปลูกให้ชุ่มอยู่เสมอ เวลาเช้าเย็น จนกระทั่งเกิดราก
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ